หนึ่งหญิงยังไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียน แต่ว่าหญิงก็ได้คบคบคุยกับพี่ไม้อยู่ ซึ่งพี่ไม้อะแกมีปัญหากับหญิงทะเลาะเรื่องดื่ม ดื่มแล้วก็บอกว่าเธอฉันไม่สามารถที่จะพัฒนาการกับคุณไม้ได้อย่างเปิดตัวหรือว่าจริงจังนะ ถ้าหญิงมีโอกาสที่หญิงชอบใครหญิงจะเปิดใจ และหญิงก็ได้มีโอกาสได้ศึกษากับคนนั้นที่คุกคามหญิงทางสื่อ แต่ว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน มันมีแต่ความที่น่ากังวลใจ
ไม่ได้มีการคบซ้อนหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ได้แบบทับซ้อน
ไม่ได้คบซ้อนอะไรใช่ไหมครับพี่หญิง
ในช่วงเวลานั้นหญิงลีก็ห่างกับพี่ไม้เพราะว่าเรามีปัญหากันเรื่องถ้าฉันคุยกับคนนึงฉันก็ต้องห่างนะเขาก็บอกว่ามีอะไรจะบอกผมไหมเราก็บอกว่าเออ ก็หญิงคิดว่าหญิงคุยกับไม้แล้วหญิงปลอดภัยอ่ะมันรู้สึกปลอดภัย เพื่อนผู้หญิงของเขาส่งข้อความมาบอกเขาว่าให้กอบโกยเอาให้มากๆนะอะไรเงี้ยแล้วก็ช็อกแล้วก็เสียใจ
มีข่าวถึงขั้นว่าใช้ปืนจ่อหัวมี
ใช้ปืนจ่อหัวกัน
อันนั้นหญิงเห็นข่าวแล้วหญิงก็รู้สึกว่าทำไมเขาถึงแต่งเรื่องได้
อืม
มหัศจรรย์ขนาดนั้น
คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ร้อนระอุในโลกโซเชียลเลยทีเดียวนะสำหรับเรื่องราวของหญิงลีศรีจุมพลนะที่ได้ออกมายอมรับว่าตนนี่แหละคือนักร้องลูกทุ่งที่มีโลกสองใบแต่ทางด้านหญิงลีเองก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการคบซ้อนแต่อย่างใดเรื่องราวเนี่ยเกิดจากการที่ตอนแรกเนี่ยหญิงลีมีปัญหากับคนคุยคนแรกที่ชื่อพี่ไม้นี่แหละฮะมีปัญหาในเรื่องของการดื่มนะพี่ไม้เนี่ยดื่มเยอะแล้วก็มีปัญหากันก็เลยมีระยะห่างกันไปนะฮะแล้วก็ไปเจอกับหนุ่มรายใหม่ซึ่งตอนแรกก็ปกติดีแต่คบไปคบมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่ามีปัญหานะฮะก็เลยกลับมาที่คนคุยคนแรกแล้วก็เหมือนกับว่าจะกลับไปดีกันแต่ปรากฏว่าทางด้านของหนุ่มรายใหม่เนี่ยเหมือนกับว่าจะไม่ยอมนะทางด้านหญิงลีก็เปิดเผยว่ามีการคุกคามกันเกิดขึ้นด้วยนะฮะ ล่าสุดทางด้านหนุ่มรายใหม่นี่แหละคุณผู้ชมฮะได้ออกมาเปิดเผยนะฮะออกมาเล่าในมุมมองของตัวเองปรากฏว่ามันเหมือนหนังคนละม้วนคุณผู้ชมฮะมันเหมือนไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลยนะฮะไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรกันแน่นะฮะทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยเองก็อ่านข่าวนี้แล้วก็บอกว่ารู้เรื่องราวเนี่ยมานานแล้วด้วยแล้วก็เคยเตือนว่าให้คุยกันหลังบ้านอ้าวยังไงกันแน่คุณผู้ชมฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้บทสรุปจะเป็นยังไงเรื่องราวจะเป็นยังไงกันแน่นะติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผม
จากกรณีที่หญิงลีศรีจุมพลนะครับออกมาแถลงข่าวปมโลกสองใบบอกว่าตนเองนั้นเนี่ยถูกคุกคามความปลอดภัยย้อนไปฮะเมื่อคืนวันที่สิบหกเมษายนคาบเกี่ยววันที่สิบเจ็ดเมษายนครับเกิดความรุนแรงขึ้นในบ้านอดีตคนรักเนี่ยมีพฤติกรรมหลายๆอย่างที่รู้สึกไม่สบายใจจึงขอให้เขาเนี่ยออกไปแต่เขาเนี่ยก็ไม่ยอมออกไปจากนั้นเนี่ยก็มีการอาละวาดกันเกิดขึ้น เขาเนี่ยมีการไลฟ์สดเราก็เลยไปแย่งโทรศัพท์เขามาด้วยเพราะว่าไม่อยากจะให้เกิดความเสียหายแล้วเราเนี่ยก็ได้เห็นความน่าเสียใจในโทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ยเยอะมากๆเลยได้เห็นการถูกคุกคามความรุนแรงและความน่ากังวลใจมากมายเราก็เห็นแชทที่เพื่อนผู้หญิงของเขาเนี่ยส่งข้อความมาบอกว่าให้กอบโกยให้มากๆเลยนะเราก็ช็อกแล้วก็เสียใจเลยแล้วเราก็ได้เห็นว่าเขาเนี่ยถ่ายภาพกล้องวิดีโอที่เราเนี่ยใช้ถ่ายทำ production เราก็ไปตรวจหาปรากฏว่ากล้องเราเนี่ยก็หายไปหลายตัวก็เลยไปแจ้งความส่วนประเด็นโลกสองใบนั้นเนี่ยหญิงลีบอกว่าในมุมของหญิงเนี่ยก็คือหญิงยังไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียนหญิงก็คุยกับพี่ไม้อยู่ซึ่งหญิงลีกับพี่ไม้เองก็มีปัญหากันเรื่องการดื่มทำให้เราบอกพี่ไม้ว่าไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อได้จนกระทั่งเราเนี่ยก็มีโอกาสได้ศึกษากับคู่กรณีคนนี้แหละในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม เดือนแต่ระหว่างที่เราพูดคุยกับผู้ชายคนนี้มีแต่ความน่ากังวลใจจนรู้สึกไม่ไหวไปต่อไม่ได้ก็เลยต้องบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันเถอะแต่เขาก็ไม่อยากไปหญิงลียังบอกนะว่าเราเนี่ยไม่ได้คบซ้อนอะไรนะในช่วงเวลานั้นเนี่ยหญิงได้ห่างกับพี่ไม้เพราะว่าเราเนี่ยมีปัญหากันเพราะถ้าคุยกับอีกคนนึงก็ต้องห่างกับอีกคนนึงแต่ต่อมาเนี่ยเรากลับไปคุยกับพี่ไม้แล้วรู้สึกว่าปลอดภัย หญิงลียังบอกอีกนะว่าส่วนกล้องที่หายไปเนี่ยรวมประมาณเนี่ยสามแสนแปดหมื่นกว่าบาทและก็ได้แจ้งความเอาไว้แล้วส่วนที่บอกว่าถึงขั้นผู้ชายสองคนเนี่ยเอาปืนจ่อหัวกันนั้นเนี่ยหญิงลีบอกว่าเห็นข่าวแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยทำไมเขาแต่งเรื่องได้มหัศจรรย์อะไรขนาดนั้น สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าคาดอกของคุณไม้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นโทรศัพท์แบตสำรองไม่คิดว่าจะเป็นปืนแต่เขาก็ถูกจับดำเนินคดีในส่วนของพกพาอาวุธแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีการจี้หัวใดๆ
เพื่อนผู้หญิงของเขาส่งข้อความมาบอกเขาว่าให้กอบโกยเอาให้มากๆนะอะไรเงี้ยแล้วก็ช็อกแล้วก็เสียใจหนึ่งหญิงยังไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียน แต่ว่าหญิงก็ได้คบคบคุยกับพี่ไม้อยู่ซึ่งพี่ไม้อะแกมีปัญหากับหญิงทะเลาะเรื่องดื่มดื่มแล้วก็บอกว่าเธอฉันไม่สามารถที่จะพัฒนาการกับคุณไม้ได้อย่างเปิดตัวหรือว่าจริงจังนะถ้าหญิงมีโอกาสที่หญิงชอบใครหญิงจะเปิดใจและหญิงก็ได้มีโอกาสได้ศึกษากับคนนั้นที่คุกคามหญิงทางสื่อแต่ว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนมันมีแต่ความที่น่ากังวลใจ
เราไม่ได้มีการคบซ้อนหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ได้แบบทับซ้อน
ไม่ได้คบซ้อนอะไรใช่ไหมครับพี่หญิง
ในช่วงเวลานั้นหญิงลีก็ห่างกับพี่ไม้เพราะว่าเรามีปัญหากันเรื่องถ้าฉันคุยกับคนนึงฉันก็ต้องห่างนะเขาก็บอกว่ามีอะไรจะบอกผมไหมเราก็บอกว่าเออ ก็หญิงคิดว่าหญิงคุยกับไม้แล้วหญิงปลอดภัยอ่ะมันรู้สึกปลอดภัย
มันมีข่าวถึงขั้นว่าใช้ปืนจ่อหัว
ใช้ปืนจ่อหัวกัน
อันนั้นหญิงเห็นข่าวแล้วหญิงก็รู้สึกว่าทำไมเขาถึงแต่งเรื่องได้
อืม
มหัศจรรย์ขนาดนั้น
พี่พี่พี่หญิงเราเห็นข้อเท็จจริง
หญิงจะเล่าให้ฟังนะคะวันนั้นเนี่ยอันนี้เรื่องนี้สำคัญเนาะ คือคือวันนั้นน่ะค่ะก็คือว่า เอ่อหญิงอ่ะ คุณไม้เนี่ยไป
ค่ะ
น่าจะไปรับหญิงนี่แหละเพราะว่าหญิงก็บอกว่าหญิงอยู่บ้านแม่ใจดีนี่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 มีเคสนี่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 นะเออ คือมันต้องหยุดมันต้องจบมันต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ถูกไหมคะคุณไม้ก็จะมารับหญิงทีนี้ มันมีการแจ้งความ นะหญิงก็ไม่แน่ใจว่าอะไรซึ่ง ตำรวจอยู่หน้าเซเว่นพอดีเดินมาสองร้อยเมตรเหมือนบอลเร็วโป๊ะปะตึ๊บตับปึ้ง อ่ะทีนี้กระเป๋าที่อยู่ตรงนี้คุณไม้อ่ะหญิงเข้าใจว่าเป็นโทรศัพท์หรือว่า เป็นแบตเตอรี่สำรองที่เขาเคยใช้ใช่ไหมหญิงก็หญิงก็ไม่คิดว่าเอาตรงนั้นอ่ะจะเป็นปืนที่ถูกจับปืน คุณไม้ก็ถูกจับปืนดำเนินคดีไปในส่วนของ การ
พกพาอาวุธ
พกพาอาวุธในที่สาธารณะปืนมีทะเบียนใดๆอะไรของเขาเขาก็วิบากกรรมของเขาเขาก็สิ้นสุดไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมเป็นต้นมาเรื่องปืนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์ที่ไม้มาจี้หัวไม่มีเลย
ไม่ได้มีการไปจ่อหัวอย่างที่มีข่าวมา
ไม่มีการจี้หัวใดๆเลยค่ะซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเอ้า ทำไมหนังคนละม้วนอะไรขนาดนั้น
แต่แต่แต่ในวันนั้นผู้ชายสองคนเจอหน้ากันวันนั้น
เจอหน้ากันค่ะไม่มีเรื่องใหญ่รุนแรงกันค่ะ
ล่าสุดฮะทางด้านของผู้สื่อข่าวของเที่ยงวันทันเหตุการณ์ครับได้มีการไปพูดคุยกับคุณเบนซ์ฮะอดีตคนรักของหญิงลีที่มีกรณีกันอยู่นี่แหละคุณผู้ชมโดยคุณเบนซ์นะฮะก็บอกว่าขอเปิดหน้าสู้เลยไม่มีอะไรต้องปิดบังอีกแล้วสิ่งที่จะเล่าคือความจริงเนื่องจากก่อนหน้านี้นักข่าวหลายสำนักติดต่อมาตนก็ไม่เคยออกมาพูดเลยคุณเบนซ์ฮะบอกว่ารู้จักกับฝ่ายหญิงเนี่ยเมื่อประมาณสามปีที่ผ่านมาตนเนี่ยทำอาชีพฟรีแลนซ์รับถ่ายภาพไปเก็บภาพคอนเสิร์ตจนได้เจอกับฝ่ายหญิงเนี่ยแหละฮะจากนั้นเนี่ยเขาก็ให้ผู้จัดการมาบอกกับตนว่าให้ไปรอหลังเวที หลังจากที่ฝ่ายหญิงถ่ายภาพกับแฟนคลับอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาก็เดินมากอดตนกอดกันอยู่สักพักใหญ่เลยจนผู้จัดการเนี่ยเดินมาสะกิดบอกว่าดูไม่ดีแล้วเขาก็เลยบอกว่าให้ผู้จัดการเนี่ยมาขอเบอร์ขอไลน์ตนเอาไว้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรคิดแค่ว่าเผื่อมี connection ก็เลยให้เบอร์แล้วก็ไลน์ไปวันรุ่งขึ้นฝ่ายหญิงทักแชทมาสอบถามว่าตนทำงานอะไรทำอาชีพอะไรตนก็เล่าให้ฟังจากนั้นเนี่ยเขาก็ถามตนว่าเงินเนี่ยพอใช้ไหมตนก็บอกไปว่าพอจะประคองตัวได้แหละจากนั้นเนี่ยเขาก็โอนให้เลย ห้าพัน บาทหลังจากวันนั้นเนี่ยเขาก็ติดต่อให้ตนเนี่ยไปหาเพื่อที่จะไปคุยงานเนื่องจากเขาเนี่ยต้องขึ้นคอนเสิร์ตพอตนไปถึงรองานจบชวนไปทานข้าวตนก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงชวนไปทานข้าวแต่ตนก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไปจากนั้นเนี่ยก็พูดคุยกันมากขึ้นต่างคนต่างมีใจให้กันฝ่ายหญิงเนี่ยก็บอกว่าตามหาคนแบบตนเนี่ยมานานแล้วการที่เราได้มาเจอกันเนี่ยถือว่าเป็นพรหมลิขิตหลังจากนั้นเพียง สองถึงสาม วันฮะฝ่ายหญิงได้ชักชวนตนเนี่ยไปอาศัยอยู่ที่บ้านด้วยในฐานะคนรักนะฮะแต่ช่วยเหลือในการทำงานโดยให้ตนเนี่ยดูแลเรื่องขับรถดูแลเรื่องของที่พักรวมไปถึงการเดินทางไปงานคอนเสิร์ตซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะให้เงินเดือนเนี่ย สองหมื่น บาทซึ่งคนในบ้านรวมถึงทีมงานเนี่ยก็รับรู้หมดความสัมพันธ์ของตนแล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นยังไงอะไรบ้าง ตอนนั้นเนี่ยตนรู้อยู่แล้วว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเคยมีคนคุยมาก่อนซึ่งตนก็ได้สอบถามกับฝ่ายหญิงแล้วนะว่าและผู้ชายคนอื่นที่เคยคบหากันเนี่ยคืออะไรฝ่ายหญิงบอกว่าจบไปแล้วเคลียร์ไปแล้วตนก็เลยมั่นใจที่จะเข้าไปอยู่ในบ้านโดยไม่ต้องปิดบังอะไร หลังจากที่คบหากันสักพักมีอยู่วันหนึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยเดินทางไปที่รีสอร์ทเนี่ยบ่อยมากตนจึงเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะไปทำอะไรฝ่ายหญิงก็บอกว่าไปเคลียร์ปัญหากับคนเก่าสาเหตุที่ไปเนี่ยเพราะเรื่องทำงานซึ่งตอนนั้นเนี่ยตนก็หึงหวงแต่ทำอะไรไม่ได้เนื่องจากไม่มีหลักฐานจากนั้นเนี่ยก็มีปากเสียงกันทะเลาะกันมาตลอดหลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายหญิงได้บินกลับมาที่กรุงเทพตนก็ไปรอรับแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่าวันนี้เนี่ยเราไม่เข้าบ้านดีกว่าไหมไปนอนที่บ้านของคนสนิทของเขาซึ่งตนกับเขาเนี่ยก็ไปนอนบ้านคนสนิทได้หนึ่งคืนพอตื่นเช้ามาฝ่ายหญิงเนี่ยทำท่าทีกังวลใจตนก็เลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่เป็นอะไร พอวันรุ่งขึ้นเขาก็มีการคุยโทรศัพท์อยู่ในห้องเนี่ยนานเลยสองชั่วโมงซึ่งตนก็ไม่ได้เข้าไปรบกวนอะไรสักพักเนี่ยเขาเดินออกมาหน้าตาตื่นเลยเขาบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งจะเข้ามานะค่อยๆคุยกันใจเย็นๆซึ่งตนก็บอกไปว่าตนเนี่ยไม่ได้อยากมีปัญหาคุณบอกว่าคุณเคลียร์ไปแล้วไม่ใช่หรือคุณเนี่ยก็ต้องไปเป็นคนคุยเอง จากนั้นเนี่ยฝ่ายชายมาถึงที่บ้านตนเองก็อยู่ในบ้านมีปากเสียงกันปะทะอารมณ์กันไปมาจากนั้นเนี่ยฝ่ายชายก็พูดขึ้นมาบอกว่ามึงจะหยุดไหมถ้าไม่หยุดเดี๋ยวตรูเนี่ยจะหยุดมึงเองพร้อมกับชักปืนขึ้นมาฮะจ่อที่หัวของตนเลยจากนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านโทรศัพท์หาตำรวจพอเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาเนี่ยฝ่ายชายก็ได้นำปืนขึ้นมาไปแอบข้างบนบ้านพอตำรวจเนี่ยตรวจค้นก็พบปืนพร้อมกระสุนเนี่ยเต็มแม็กนะฮะซึ่งสาเหตุที่ตนไม่ดำเนินคดีเนื่องจากฝ่ายหญิงเนี่ยขอร้องเอาไว้ หลังจากวันนั้นเนี่ยตนก็จับได้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยคุยกับฝ่ายชายซึ่งเป็นแฟนเก่าเนี่ยแหละฮะในทำนองว่าให้ฝ่ายชายเนี่ยรอกำลังเคลียร์กับตนอยู่แต่สิ่งที่ฝ่ายหญิงเนี่ยคุยกับตนคือบอกว่าเคลียร์กันกับฝ่ายชายไปแล้วฝั่งนู้นเคลียร์กับฝั่งนู้นไปแล้วจึงทำให้ตนเนี่ยรับไม่ได้และก็ตกลงกันว่าตนเนี่ยจะออกจากบ้านไปวันที่สิบเก้าเมษายนแต่สุดท้ายตนอยู่บ้านหลังนั้นไม่ได้แล้วรู้สึกอึดอัดและเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น จึงตัดสินใจออกจากบ้านมาในวันที่สิบหกเมษายนแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยก็เข้ามาถามตนว่าแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยก็เข้ามาถามตนว่าทำไมถึงรีบไปทำไมถึงไม่อยู่เก็บเกี่ยวความสุขกันก่อนแต่ตนนี้ก็บอกว่าไม่แล้วรู้สึกอึดอัดหลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายหญิงก็บอกให้ตนเนี่ยเอาโทรศัพท์ของตนไปให้เขาซึ่งตนก็ไม่ยอมฝ่ายหญิงจึงเรียกคนในบ้านเนี่ยออกมาตนเห็นว่าไม่ปลอดภัยก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์แต่ไม่ได้ต้องการจะแฉเป็นการไลฟ์ผ่าน Facebook ส่วนตัวไม่ได้เป็นสาธารณะยืนยันที่ทำไปเนี่ยเนื่องจากต้องป้องกันตัวเองเพราะฝ่ายหญิงเนี่ยเรียกคนมาหลายคนเลยกลัวจะไม่ปลอดภัยขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ให้คนในบ้านสองคนเนี่ยมาทำร้ายตนด้วยนะโดนทุบเข้าที่ท้ายทอยจากนั้นเนี่ยก็โดนแย่งโทรศัพท์มือถือไปหลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายหญิงก็ไปแจ้งความตนในข้อหาบุกรุกด้วย ซึ่งคุณเบนซ์ฮะก็ยังบอกอีกว่าส่วนเรื่องกล้องที่มันหายไปแล้วเนี่ยฝ่ายหญิงเคยบอกกับตนว่ากล้องวิดีโอที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยสามารถนำไปปล่อยเช่าหารายได้เสริมได้นะซึ่งบางทีเนี่ยตนก็นำกล้องไปปล่อยเช่าแต่สาเหตุที่กล้องหายไปนั้นเนี่ยตนไม่ทราบและก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนเอาไปซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยตนก็เคยบอกกับฝ่ายหญิงแล้วว่ากล้องหายให้ไปแจ้งความแต่ฝ่ายหญิงกลับเฉยซึ่งหากฝ่ายหญิงคิดว่าตนเป็นคนเอาไปเนี่ยหากมีหลักฐานให้เอาออกมายืนยันได้เลยส่วนข้อความที่หญิงลีเนี่ยบอกเห็นในโทรศัพท์ให้กอบโกยได้กอบโกยไปคุณเบนซ์ฮะชี้แจงอย่างนี้ว่าเป็นแชทที่ผมเนี่ยคุยกับแฟนเก่าตอบเหมือนประชดผมมาว่าเป็นแมงดากอบโกยอะไรได้ก็กอบโกยไปโดยมีหลักฐานทั้งหมดที่คุยกัน ด้านพี่หนุ่มกรรชัยฮะกล่าวด้วยว่าต้องรอหญิงลีเนี่ยออกมาพูดความจริง ผมเนี่ยมีโอกาสคุยกับทั้งสองคนเลย ผมยังบอกทั้งคู่เนี่ยไปเคลียร์กันไปคุยกันหลังบ้านเถอะ ออกไปพูดกันมันไม่มีประโยชน์ ผมรู้เรื่องนี้มานานแล้ว คุยกันดีๆ สุดท้ายก็เป็นประเด็นแบบนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะอ้าวคุณผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมฮะแต่ว่าเรียกได้ว่าหนังคนละม้วนจริงๆ ไม่รู้ว่าสรุปแล้วเรื่องราวเป็นยังไงกันแน่ฮะ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ